น้ำหวาน มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ เมื่อกี้นี้มันแค่ วันนี้ขอกลับบ้านด้วยได้ไหมอะ อ๋อ อ๋อ ก็ได้นะ ว่าแต่ คนคนนั้น คนรู้จักของวินเหรอ ก็ไม่ใช่คนรู้จักอะไรหรอก หรอ ถ้างั้นกลับกันเถอะ เดี๋ยวเขาไปเอากระเป๋าแป๊บนะ อืม ปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลา ไม่ใช่แม้แต่ คนรู้จักสินะ ทำไมกันนะ ทำไมถึงมีแต่ฉันที่จำทุกอย่างได้ เอลล่า เด็กฝึกงานใหม่ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กระตือรือร้นดีจังนะ หวังว่างานแรกคงไม่ยากเกินไปล่ะ สั่งมาได้เลยค่ะ โห นี่มันสุดยอดไปเลย พวกเขาเหมือนภาพวาดเลยน่ะ นี่หล่อน ยัยเด็กฝึกงาน เอาของที่ขโมยไปคืนมานะ ข ขโมยอะไรกันคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะ ชุดเดทที่ต้องไปถ่ายใส่แบบหายไปชุดหนึ่ง แล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงที่นี้มาตลอด ถ้าไม่เชอไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครยะ สารภาพมาซะดีๆนะ ก่อนที่ฉันจะไปแจ้งตำรวจ ขอโทษทีครับ แต่ผมว่า คิดว่าคนที่ขโมยชุดนั้นไปอ่ะ ไม่น่าจะใช่ยายนี่หรอกครับ เพราะมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าคุณต่างหากที่เป็นคนขโมย พูดอะไรของนายยะ มีหลักฐานหรือไง เผื่อคุณลืมสังเกตผมน่ะ อยู่ในห้องนี้ตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม แต่ผมก็เห็นคุณเข้ามาตอนที่ยายนั่นไม่อยู่ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ คุณคงไม่ว่าอะไรถ้าให้ผมเช็คกระเป๋าส่วนตัวสักหน่อย มันก็ฟังดูมีเหตุผลนะ ถ้างั้น พวกเราคงต้องขอค้นกระเป๋าของคุณแล้วล่ะค่ะ เออ เออ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ที่เป็นพยานให้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ แต่ผมจะขอค่าตอบแทนเป็นกาแฟสักแก้วได้ไหมล่ะ ฉันคบกับเขา แต่ที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยสักนิด ฉันมันเป็นแฟนที่แย่ขนาดไหนกัน พี่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ กัน ไม่เป็นไรหรอก พอดีล้มปากแตกเลยน้ำตาไหลน่ะ ว่าแต่กันมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับ ผมเห็นแค่เห็นพี่อยู่คนเดียว ว่าแต่พี่จะกลับบ้านยังไงเหรอครับเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ผมไปส่งเอาป่ะ ฮะ ผมจะไม่ซักนะว่าพี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าพี่อยากพูดก็บอกผมได้นะครับ ว่าแต่ตกลงให้ผมไปส่งพี่นะ ขับช้าๆหน่อยสิ เอ้า ไหนบอกว่าอยากกลับบ้านเร็วๆ เออพี่ครับอยากแวะกินอะไรหน่อยไหมครับ ไม่อยากกลับบ้านก็พอ ไปเหอะเร็วนะ แล้วจะถามเพื่อ อ้าว นั่งนิ่งเชียว กินสิพี่ ผมไม่ทวงตังค์คืนหรอกน่า เออเออ ว่าแต่พี่รู้จักอัศวินด้วยเหรอครับ อืม รู้จักสิ ทำไมเหรอ แต่ผมว่าทางที่ดีพี่ไม่ยุ่งกับเขาจะดีกว่านะ สรุปว่านายจะมาคุยเรื่องนี้หรือกันกันหรือยังไง และทำไมถึงห้ามยุ่งล่ะ ผมก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรอก แต่พวกในห้องคุยกันว่าเป็นตัวอันตรายแปลกชะมัด เรียนก็ดีแต่ไม่รู้ที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถึงได้ทำตัวอันธพาล เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก พี่ว่านายอย่าตัดสินใจจากภายนอกดีกว่า เอี๊ยด อ่ะ หมวกกันน็อก ขอบใจที่มาส่งนะ อ้าว เอลล่า กลับมาแล้วหรือลูก อ้าว มีเพื่อนมาด้วย เข้ามากินน้ำขนมหน่อยไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรครับนะ พอดีผมต้องไปเรียนพิเศษต่อนะครับ ไปแล้วนะครับ เด็กดีนะเนี่ย แฟนเหรอ รุ่นน้องเฉยๆค่ะ หนูขอตัวละค่ะ วันนี้เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ สรุปแล้วเราไม่ได้เข้าใจอยู่ดี ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งหมดนี่มันแค่ฝันหรือฉันเป็นบ้ากันแล้วเนี่ย ช่างเหอะ ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ใครกันน่ะ แล้วเธอเข้ามาได้ยังไง ฮึบ คงจะหงุดหงิดน่าดูเลยสินะ ขอโทษทีนะที่มาช้าขนาดนี้ แต่เอาล่ะ ฉันจะตอบในสิ่งที่เธออยากรู้เดี๋ยวนี้ละกันนะ โปรดติดตามตอนต่อไป โอเคค่ะ ตอนที่แปดก็จบกันไปแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชม เรื่องใหม่